ชีวิต ตอนนี้ก็อายุ70แล้ว หมดตัวจากการพนัน ไม่เหลืออะไรเลย เราเล่นจนไม่เหลืออะไร ธุรกิจล้มละลายกลายเป็นคนไร้บ้าน เหลืออยู่200,000สุดท้ายตอนนี้ เราจะจบชีวิตหรือเราจะรอดภายใน4ตาสุดท้ายนี่ เราจะต้องใช้ชีวิตต่อไป หวังว่าชาติหน้าถ้ามีจริงสวรรค์คงจะเมตตาเราบ้างนะสำหรับผีพนัน เดี๋ยวขอนั่งสักแป๊บ โอ้ย เบียร์กระจาย สุดท้ายแล้วคนเล่น ผมขอเตือนคุณ คุณจะไม่เหลืออะไร ถ้าคุณไม่หยุด คุณจะเป็นแบบผม คุณเลือกจะเป็นคนที่หมดตัวยันแก่หรือเปล่า 200,000สุดท้าย เรามาลุ้นกัน เราจะทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่น บาคาร่าก็แล้วกัน ไม้ละ50,000 4ไม้พอเลย เข้ากัน โอ้โต๊ะนี้น่าสนใจ ไม้แรก แทงแดง50,000ปุ๊บ ปอก ไม้ที่สอง น้ำเงิน50,000ไม้ที่สามมึงจะปอกทุกตาเลยไหมกูลงแดง แดง50,000จบแล้วชีวิต ชาติหน้าค่อยว่ากันไหม ข้าคงต้องตายทุกคนอย่าไปเล่นการพนันกันนะครับ เข้าใจไหมครับ ลาก่อน ระบบ นี่เราตื่น เรายังไม่ตายเหรอเนี่ย ทำไมเรายังมีชีวิตอยู่ นี่เรามาเกิดอยู่ในร่างกายใหม่ที่หน้าตาคล้ายกับตัวเองเป๊ะๆเลยเหรอ นี่เราเป็นใครอ่ะ เราเป็นวิสกายวอล์กเกอร์นี่ โห ถ้าเกิดเรามีชีวิตใหม่ครั้งนี้ เราจะต้องใช้มันให้คุ้ม เจ้าของร่างเดิมเขาเป็นคนยังไงกันนะ รู้สึกเหมือนเขาจะเป็นคนดัง เขาน่าจะชื่อวิสกายวอล์กเกอร์คนดัง เราต้องใช้ชีวิตให้ดีหลังจากนี้โอเคไหม โอ้โห ฮะ
ยินดีด้วยกับรถสิที่ได้เกิดใหม่ในร่างชายหนุ่มที่ชื่อวิสกายวอล์กเกอร์ร่างเดิมอาชีพยูทูบต่อต้านการพนันนางเนื่องจากเจ้าของร่างเดิมเลิกเล่นการพนันมาได้เกือบ
เรามีระบบเหรอเนี่ย ภารกิจแรกที่เราได้
4 ปีแล้วได้รับของรางวัลอาหารซีฟู้ดมื้อใหญ่หนึ่งมื้ออาจารย์ผักชั้นดีที่ดีต่อสุขภาพหนึ่งชุดเบียร์ 3 ขวดขอให้เจ้าของร่างใหม่เลิกพนันให้ได้ตลอดและยิ่งเลิกได้นานเท่าไหร่ก็จะได้ล้านบาทผลตอบแทนจากระบบ
หอยหวาน เราได้กินหอยหวาน หลังจากที่เราเลิกเล่นพนัน เจ้าของร่างเดิมเลิกเล่นมา4 ปีแล้วโอ้โหบังเอิญจริงๆ บังเอิญที่เจ้าของร่างเดิมเคยติดพนันเหมือนกันกับเรา สุดยอด ระบบ ขอเบิกเลย หอยหวาน ย่าง โอ้พระเจ้า EP 1